หลับไหลตื่น โอ้โห ได้แนะนำตัวตอนสุดท้ายท้ายสุดจะเลิกประชุม
สำคัญสุดค่ะสำคัญสุดยังไม่เลิกค่ะ
นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์อะไรนะ
วรชัยค่ะ
วรชัยท่านประธานบริษัทท่านมาก่อน เนื่องจากว่าผมมาที่นี่บ่อย
ค่ะ
แล้วหลายร้อยบริษัท เพิ่งเห็นประธานคนเดียวคนแรกเนี่ยที่มาก่อน จริงๆแล้วไม่มีฮะเป็นเรื่องจริงฮะบริษัทที่แล้วก็ประธานไม่มาฮะแต่ประธานเรานี่มาก่อน อันดับแรกเลยที่อยากพูดนะฮะอันดับที่สองที่อยากพูดก็คือ เอ็ม ซี ของเรานี่สวยน่ารักมากท่านว่าสวยไหมผมว่าสวยนะก็คือก็คือพูดง่ายๆเรารู้แหละว่าแกมีครอบครัวแล้วแกมีลูกมีเต้าแล้วไอเราก็โสดไม่มีเมียแต่แกสวยจริงๆอ่ะเราก็ต้องยอม
ทั้งบริษัททั้งบริษัทเราทราบดีค่ะ
ยอมรับนะแกสวยจริง
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะแกแกเหมือนดาราหนังเลยแต่น้องนึกไม่ออกเพราะน้องเป็นสโต๊กสโตกนะฮะก็คือหมอนัดวันที่เก้าไปเจาะเลือดนะฮะวันที่เก้าเขาเรียกว่าผ่าอะไรไม่รู้คืออย่างนี้ฮะบริษัทเนี้ยถึงแม้ว่าจะใหม่ในสัตหีบนะฮะแต่น้องว่าเก่าสำหรับที่อื่นคือเป็นบริษัทที่เราเนี่ยถูกใจถูกใจอะไรรู้ไหมฮะข้อหนึ่งมันมีสินค้าที่ไม่แก่แล้วน้องไม่อยากแก่
น้องไม่อยากแก่
จ้าน้องอยากเป็นหนุ่มตลอดกาลชั่วกัปปวสานคือไม่ยอมแก่ใช่ไหมฮะอันนี้ข้อที่หนึ่งเลยข้อที่สองมีสินค้าที่น่าสนใจหลายตัว
ค่ะ
เมื่อกี้นั่งหลับนั่งตื่นแต่ทีนี้ว่าคือหลับก็จริงแต่ว่าบันทึกข้อมูลไว้หมดแล้วนะฮะนะครับน้องเป็นฐานเรือ
ค่ะ
นะครับลืมแนะนำตัวเลยเพราะว่าตัดออกหมดคือถ้ามันพูดทั้งหมดมันไม่ได้เพราะว่าเวลามันน้อย
ค่ะ
นะฮะก็เลยตัดออกหมดเลย
ถ้างั้นพี่พรขออนุญาตถามนะคะ
ครับ
ท่านชื่อตำแหน่งยศอะไรคะ
อ่าพันจ่าเอกสรรเพชร กลิ่นขจรปัจจุบันเนี่ยเป็นตำแหน่งรองผู้บังคับหมวดอยู่ที่กองพันรถถังกองพลนาวิกโยธินเมื่อกี้เราฟังโปลิมาแล้ว
ค่ะ
วันนี้มาฟังรั้วของชาติมั่งนะครับคือน้องเตรียมเรื่องไว้ในหัวเยอะนะฮะเยอะมากเลยทั้งเรื่องประธานทั้งเรื่อง เอ็ม ซี ทั้งเรื่องสินค้าทั้งเรื่องอะไรหยองๆอะไรเนี่ย
พี่พรถามต่อ
คือเยอะ
ขออนุญาตพี่พรถามต่อนะคะท่านมีประสบการณ์ในการที่ทำเครือข่ายอะค่ะมาเยอะนะคะและท่านฟังเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็แผนธุรกิจแล้วก็เห็นท่านประธานนะคะ
เยอะ ครับ ครับ ครับ
เห็นพวกเราเนี่ยค่ะ ท่านมีความคิดยังไงว่าแตกต่างจากที่ทุกท่านที่ท่านเคยเจอมาเป็นยังไงบ้าง
แตกต่าง ครับน้องจะบอกได้เลยว่าแตกต่างมากแตกต่างโดยสิ้นเชิงอย่างบริษัทที่แล้วเนี่ยนะฮะที่เพิ่งเลิกประชุมไปเนี่ยนะครับเขาเอากาแฟมาแจกแต่แตกต่างกับเรามากเพราะอะไรรู้ไหมเขาให้บาทเดียว นะครับ <laughs> พูดพูดเสียงในฟิล์มอีกแล้วคืออุตส่าห์ทนทนฟังตั้งแต่บ่ายโมงยันสี่โมงแต่เขาให้บาทเดียวอ่ะท่านประธานคือของเราเนี่ยมันแตกต่างเรื่องรายได้แตกต่างเรื่องสินค้าแตกต่างเรื่องแผนการขายการธุรกิจคือเราแตกต่างเยอะเราคนน้อยก็จริงแต่เราคุณภาพเราคับแก้วฮะสูงฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมแค่มี เอ็ม ซี นี่ก็คับแก้วแล้ว เพราะว่า เอ็ม ซี คราวที่แล้วแก่มากเลยนะครับอย่าไปบอกนะว่าผมมาว่าเดี๋ยวมันว่าผม
นี่นี่แสดงถึงผลิตภัณฑ์
เออมันแก่จริงๆอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ นี่แสดงถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัทสุดยอดนะคะเอ็ม
จ้า
ซี สวยใสมากนะคะ
ของเรา เอ็ม ซี สวยใส
มีไฟตลอด
ไม่
คือน้องอะ
นะคะ
F F F C จะหกสิบแล้วอะ
รู้ อ่าเห็นไหมท่านประธานยังพูดเลย เอ็ม ซี อ่ะน้องก็รู้ด้วยสายตาว่าแกน่ะมีลูกมีเต้ามีครอบครัวแล้วไอ้ที่เราพูดเนี่ยเราพูดด้วยตาที่เราเห็นแต่หมายความว่าไม่ได้มาจีบ เอ็ม ซี นะ
อ่า
เพราะแกไม่เอาเราแน่ๆเพราะเรามันแก่
อ่ะ ขออนุญาตพี่ธรถามต่อนะคะ เมื่อเห็นแผนธุรกิจดีนะคะสินค้านะคะ
จ้ะ
ยอดเยี่ยมเพราะว่าอะไร จะทำให้เรากับย้อนวัยได้นะคะ แล้วก็เห็นประจักษ์พยานหลายๆท่านที่ทานผลิตภัณฑ์แล้วผิวสวยใส
ครับ
อย่างเช่นเอ็มซี
ครับ
นะคะ แล้วท่านตั้งความหวังและจะทำอะไรกับบริษัทเวิร์สตาร์ จะทำยังไงดีคะเมื่อเราทราบแบบนี้แล้ว
อาจะมีเงินเงินล้านภายในหกเดือนฮะ
ว้าว
แต่ไม่รู้จะจริงไม่จริงนะมีเงินล้านภายในหกเดือนแล้วก็ผมมั่นใจในเวิร์สตาร์ว่าสามารถมาตบตบโตแล้วก็ให้ เอ็ม ซี มาเล่นน้ำทะเลได้ <laughs> นะครับเราจะมีสมาชิกมากกว่านี้วันนี้ที่มาคนเดียวเพราะเนื่องจากว่าตัวเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรแต่ตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วนะฮะงวดหน้าถ้ามีอีกผมพามายี่สิบคนแน่นอนเพราะว่า
โอ้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทำธุรกิจมาเป็นร้อยตัวที่ประธานพูดที่ใครๆพูดนะน้องผ่านมาหมดแล้วน้องทำหมดแล้วนะฮะอ่าเป็นเข็มทองในแอมเวย์เป็นอ่าผู้นำระดับสูงในกิฟฟารีนโอ้พูดอีกแล้วเขาจะฟ้องหรือเปล่าคือพูดง่ายๆว่าเยอะนะฮะเมื่อกี้ใครพูดว่าคังเซนนะน้องก็เป็นผู้จัดการคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเยอะอะแต่เราอะมอบให้เมียหมดตอนนี้หย่าแล้วตอนนี้ไม่มีเมียฮะมอบให้เขาหมดแล้วนะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนกิฟฟารีนมาแจกทองน้องได้มาคนเดียวยี่สิบหกเส้นนะครับแต่สมัยนั้นยังอยู่กับเมียแต่ตอนนี้ถ้าได้อีกฉันก็ใส่เองคนเดียวเพราะไม่มีเมีย
ค่ะ
นะฮะเพราะ
ขอบคุณค่ะ
อาถามอีก
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ฟังแล้วชื่นใจนะคะว่า
ครับ
เรียนตรงๆค่ะวันนี้จะมีผู้เข้ามานะคะร่วมประชุมของเราเนี่ยดิฉันคาดนับจำนวนนะคะเต็มห้องค่ะแต่เนื่องมันมีเอ็กซเรย์นิดหน่อยนะคะ
วันนี้แตะแตะไปแปดอย่าง แปดใบ
ไม่ว่ากันค่ะแต่ใจเราเนี่ยค่ะเกินร้อยนะคะแล้วก็มาแล้วได้ยินเสียงกับท่านสมาชิกใหม่นะคะสมัครแล้วนะคะทั้งสองท่านเนี่ย
จ้ะ เนี่ยน้องเอนะ
รู้สึกว่าชื่นใจนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก่อนจากจากกันวันนี้ค่ะขอให้ทั้งสองท่านนะคะบอกความตั้งใจว่าเมื่อเห็นนะคะบริษัท
ชื่อน้องเอ เนี่ยจ้ะ น้องเอ
World Star Thailand ของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ดีแผนธุรกิจดีและท่านประธานสุดยอดพวกเรามาช่วยจัดประชุมให้ให้ให้กับสมาชิกของเราถึงสัตหีบเนี่ยท่านจะทำอะไรที่ World Star เพื่อเป็นรางวัลหรือเป็นกำลังใจคืนให้กับท่านประธานคะเชิญค่ะ
ข้อแรกเลยจะซื้อไอ้สินค้าที่ย้อนวัยเนี่ยที่ทำให้ไม่แก่ข้อแรกเลยนะข้อที่สองเมื่อเราทำเราก็ตั้งมุ่งหวังตั้งเป้าหมายว่าเราจะได้เข็มอะไรนะที่เขาติดกันนะเออที่มันเป็นเพชรน่ะชอบมากเลยพอเห็นพี่แกติด นึกในใจเขาจะติดมั่งแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าไม่รู้มีงานปีใหม่หรือเปล่าถ้ามีน้องก็จะเข้าร่วมด้วยแล้วก็บริษัทนี้น้องทำนายล่วงหน้าได้เลยว่าเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เติบโตแน่นอน
สาธุ ค่ะสาธุ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าน้องรจรีอีกท่านหนึ่งเชิญค่ะตั้งความหวังอะไรและจะทำอะไรนะคะที่
ถามอะไรอีกครับ
World Star เมื่อเราเห็นผลิตภัณฑ์ดีแผนธุรกิจดีนะคะต้องการจะทำอะไรที่นี่นะคะสำหรับตัวเราค่ะโฟกัสอะไร
น้องรจรีก็จะพยายามขยายเครือข่ายนะคะ แล้วก็บอกต่อกับสมาชิกของ
เป็นนั่ง
ชาวสัตหีบว่าสินค้าของเราดีจริงและตอบโจทย์นะคะ
ขอบคุณค่ะท้ายนี้นะคะดิฉันนะคะ Nutvaree ชัยสุรัตนพัฒน์ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของ World Star Thailand นะคะเข้าสู่ธุรกิจนี้ด้วยความสิ่งเดียวเลยค่ะนะคะที่ที่อยากได้นะผู้หญิงทุกคนค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่อยากแก่นะไม่อยากเหี่ยวไม่อยากย่นนะคะพอมาทานผลิตภัณฑ์แล้วตอบโจทย์ค่ะจึงมาเรียนรู้เรื่องแผนธุรกิจนะคะท่านนะคะยศวัฒน์คุยกับดิฉันบอกว่าแผนธุรกิจของบริษัท โอ เค พี ท่านประธานเนี่ยอุดรูรั่วหมดแล้วและทำให้เราเนี่ยขึ้นบันไดแห่งความสำเร็จอย่างง่ายดายนะคะแล้วนะคะเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องสินค้าแล้วก็ระบบบริษัทสุดยอดนะคะและที่มาขยายตลาดที่สัตหีบเนี่ยค่ะมาด้วยความรักนะทั้งที่ดิฉันโดนต้านกระแสเยอะมากแต่มาด้วยความรักเพราะที่นี่เป็นคนที่ดิฉันรักและก็มั่นใจว่าจะนำพาและจะทำทุกวิถีทางให้พวกเราชาวสัตหีบนะคะยืนอยู่บนแนวหน้าของบริษัท World Star Thailand ค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่พรค่ะ คุณนุชลีแล้วก็น้องเอค่ะ
อีกนิดอีกนิดอีกนิด
เออ
อีกนิด
ฮะ
ก็ไม่ลืมนะคะที่จะกราบขอบพระคุณนะคะท่านเทียนศิลป์ท่านยศวัฒน์แล้วก็
ยังจะไปเดี๋ยวตุลาที่จะถึงเนี่ย
โค้ชคุณครูไก่นะคะ เพราะว่าอุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพซึ่งเป็นทีมงานนะคะแล้วก็ขอเล่านิดนึงเนาะค่ะ
ต้องมาแน่ไม่ต้องกลัวมาแน่นอน
ดิฉันกับท่านเทียนศิลป์นะคะ เคยอยู่บริษัทหนึ่งนะคะ เป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็ได้คุยกัน ถึงเรื่องแผนธุรกิจของบริษัทหนึ่งค่ะ แล้วเราดูแล้วมันไม่ทำให้เราเกิด passive ก็คุยกันเอายังไงกันดีเนี่ย เขาบอกพี่พรไปหาเลย บริษัทไหนที่ดีที่สุดแล้วพวกเราจะไปด้วย ก็มีท่านยศวัฒน์มีทีมงานที่มาวันนี้นะคะ ดิฉันก็ค้นหาเยอะแยะมากมายแล้วค่ะ แล้วก็เจอที่ World Star แล้วก็ส่งต่อให้กับท่านทั้งสามท่านนะคะ ท่านยศวัฒน์บอกว่าโอ้โหพี่พรสุดยอดมากท่านเจาะลึกเรื่องแผนธุรกิจบอกว่านี่แหละค่ะ
ที่ที่ไม่ชวนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าชวนยังไง ตอนนี้รู้แล้ว
คือสิ่งที่ท่านต้องการ เพราะท่านน่ะอยู่ในเครือข่ายศึกษาเครือข่ายมาเป็นสิบสิบปีนะคะ จึงขอบพระคุณทั้งสามท่านทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ มาสำเร็จด้วยกันที่ World Star Thailand นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ